โอ้โห เล่นท่ายากแล้ว เสี่ยทัศน์ เสี่ยทัศน์ ดันขึ้นมา ดันขึ้นมา เอา รอดไม่รอดครับ รอดไม่รอด โอ้โห เอา บิดซ้าย บิดขวา เฮ้ย เฮ้ย ตูดกระดกแล้ว ตูดกระดก ชักปุกกีไม่ขึ้นหรือเปล่า เสี่ยทัศน์ ซันนี่ SY 204 เอ้า โอ้ ยังโหดเลยครับ แม่จะขึ้น ขึ้นไม่ไหวครับ ไหลลงไปแล้ว ไหลกลับลงไปครับ ขณะที่ 215C ครับ พี่ต้นอยู่ใกล้ๆ เอา เอา ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาครับ โอ้โห สุดยอด ขึ้นมาได้แล้ว สบาย นู่นอยู่ไกลเลยนะ นู่นครับ ซูมไป <laughs> เสี่ยทัศน์ มองมาเห็นเราเอาอีกแล้ว จับภาพอีกแล้ว ประมาณนี้ครับ นู่น เป็นงานขุดลอกหนองน้ำบ้านขวาว ตำบลปะเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าบันดาลก่อสร้าง ลูกชายเสี่ยถวิลครับ ลูกชายสายโหด ลงไปเคลียร์ดินด้านล่างครับ กลับขึ้นมานี่แหม ลำบากหน่อย เกือบจะได้เกี่ยว เกือบจะได้ช่วยแล้ว อยู่ตรงนี้ครับ ป๋าเจาะ 215C ครับ นี่อยู่หลังพุ่มไม้นี่แหละ ส่วนสองขุนพลนั้นอยู่ฝั่งนู้น พี่ต้นนี่ชิวๆเลยครับ ป๋าเจาะเสี่ยทัศน์จะเดือดก็เดือดลงไป ไม่สนครับ สบายๆครับ รายนี้ ทอยดินขึ้นคันครับ ชิวๆ เสี่ยทัศน์โยนมา พี่ต้นก็โยนต่อขึ้นคัน บรรยากาศประมาณนี้ครับ พอได้ลุ้นได้เสียว ใกล้จะเสร็จแล้วครับ สั้นๆ แล้วครับผม ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ช่วงหน้าครับ สวัสดีครับ